สวัสดีครับ สวัสดีสำหรับทุกท่านที่เข้ามารับชมในคลิปวิดีโอนี้นะครับผมคลิปวิดีโอนี้ เอามาอัปเดตอีกแล้วครับสำหรับในส่วนของรถหกล้อนะครับ รถหกล้อดัมนะครับผมคันนี้จะเป็นรถหกล้อดัมยี่ห้อมิตซูบิชินะครับผมตัวนี้ อ่ายี่ห้อมิตซูบิชิเป็นหกล้อดัมขนาดหนึ่งร้อยสิบห้าแรงนะครับเครื่องยนต์เทอร์โบ อ่า มาพร้อมกับชุดดัม ห้า คิว นะครับตัวนี้ อ่าชุดดัม ห้า คิว ก็สภาพใช้งานได้ปกติครับคันนี้ขอขายตามสภาพนะครับคันนี้จะไม่มีในส่วนของเล่มทะเบียนนะครับผมตัวนี้เป็นเอกสารซื้อขาย อ่า ก็ระบบใช้งานปกติครับระบบเบรกระบบคลัตช์ระบบเกียร์นะครับผมระบบยกดัมนะครับ อ่า มิตซูมิตซูมิตซูแคนเตอร์นะครับตัวนี้ แคนเตอร์ อ่าระบบใช้งานปกติครับ กระบะดัม อ่าโดยรวมก็ ใช้งานได้ครับไม่มีทะเบียนนะครับคันนี้ย้ำว่าไม่มีทะเบียน ในราคาพิเศษครับเพียง แปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ราคานี้ไม่รวมจัดส่งนะครับผมตัวนี้ อ่าราคาอีแตนครับราคาถูกกว่าอีแตนดัมอีก อ่าเพียง แปดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นครับผม อ่า ตัวนี้ จะเป็นในส่วนของ อ่าชุดดัม ห้า คิว นะครับกระบอกยิงหน้าตัวนี้ อ่าเป็นกระบะดัม ห้า คิว พร้อมเรียบร้อยสภาพยาง สภาพยางโดยรวมก็ พร้อมใช้งานครับตัวนี้เจ้าของเดิมเขาก็ใช้งานอยู่นะตัวนี้ อ่า เอามาให้ดูกันก่อนเลยแล้วกันสำหรับรถดำใครหารถไปวิ่งดินนะครับ ช่วงหน้างานอ่า เกี่ยวข้าวเสร็จนะครับผม ราคา แปดหมื่นเก้าพัน ก็วิ่งเที่ยวละสองร้อยเหมือนกันครับอ่าท่านใดสนใจก็ ด่วนเลยครับคันละแปดแสน เก้าแสนก็วิ่งเที่ยวละ สองร้อยเหมือนกันครับ คันนี้ก็วิ่งเที่ยวสองร้อยเหมือนกันนะครับผม โอ้สุดยอด กระบอกดำขึ้นเร็วๆเลยครับตัวนี้ปั๊มยกดำปกตินะตัวนี้ อ่าถ้าได้โทรสนใจโทรมาเลยครับศูนย์ แปด ศูนย์ สาม แปด สาม เก้า เจ็ด แปด เก้า อ่าศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ สี่ แปด สาม เจ็ด เก้า เก้าครับผม อ่าหรือว่าท่านใดสนใจอยากได้ชุดดำอยากได้เครื่องอยากได้ ช่วงล่างอยากได้ คานน่งคานหน้าได้หมดครับ แยกก็แยกขายก็ขายครับ แยกก็แยกยกก็ยกครับอ่า ใครอยากได้ชุดดำใครอยากได้กระบอกดำใครอยากได้ กระบะดำอ่าใครอยากได้หัวเก๋ง ใครอยากได้เครื่องเกียร์นะครับ อ่าสนใจโทรมาเลยครับศูนย์ แปด ศูนย์ สาม แปด สาม เก้า เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ สี่ แปด สาม เจ็ด เก้า เก้านะครับผม เอกสาร เป็นเอกสารซื้อขายนะตัวนี้อ่า มาดูเครื่องกันนะครับ อ่า เป็นเครื่องยนต์สี่สูบเทอร์โบนะครับตัวนี้ อ่าขนาดหนึ่งร้อยสิบห้าแรงม้า อ่า เป็นเครื่องเทอร์โบด้วยอ่ะเดี๋ยวดูเครื่องยนต์กันว่าเครื่องมีไอไหม ดูน้ำนะครับ คันนี้อ่ะ เครื่องดีครับคันนี้ เครื่องไม่มีไอน้ำไม่ดัน นะครับ สนอกสนใจไงก็เข้ามาดูรถตัวจริงที่หน้าร้านก็ได้ครับผม หรือจะ อ่าสั่งจองออนไลน์ก็ได้นะครับสำหรับท่านใดสะดวก หรือว่าจะโทรมาก่อนก็ได้ ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามนะครับสำหรับทุกๆคลิปทุกๆวิดีโอสำหรับคลิปนี้ขอบพระคุณจากใจทีมงานพิทักษ์บุรีรัมย์คนเดิมครับผม สวัสดีครับ ทีมงานแทรกเตอร์มือสองคุณภาพ โดยพิทักษ์บุรีรัมย์คนเดิม บริษัท ที เอส Tractor การเกษตรยนต์ สองพันสิบสอง จำกัด พบกับสินค้าคุณภาพ แทรกเตอร์มือสองของดีเมืองบุรีรัมย์